สวัสดีทุกทุกท่าน Hello everyone. 你好 안녕하세요 こんにちは Bonjour Hola မင်္ဂလာပါ บริษัททัวร์ Thailand Only ขอต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจ เพื่อมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติในแบบที่ไม่มีวันลืมลง บริษัท Thailand Only บริหารงานโดยเหล่า ซี อี โอ ตัวท็อปแห่งวงการบันเทิงที่ลงพื้นที่ปฏิบัติการดูแลคุณภาพทัวร์อย่างใกล้ชิด อันได้แก่ แจ๊สชวนชื่น ที่สุดของตลกแห่งทศวรรษ ครั้งนี้เขามาพร้อมรับหน้าที่ไกด์นำเที่ยว พาดู พากิน พานอน ในที่ที่ไม่มีทัวร์ไหนกล้าทำมาก่อน
Woman วูแมนเซียนนะมึงอาเซียนโอ้สัตว์เซียนชัดมาก
พระเอกหน้าหยกอารมณ์ดีแน็กชาลี รับหน้าที่ผู้ช่วยไกด์ดูแลความสนุกของทุกคนในทุกวินาทีแห่งการบริการ
你叫什么名字？
我叫秀秀。
小小。
ชื่อซิวซิวเสียวเสียวข้อ
โหน่งชะชะช่าในตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโส ออกแบบแผนการเที่ยวเชิง unseen
เฮียยังไม่ได้โอนเงินให้ผมครับเฮีย
อยากได้เอาไป
แค่นี้นะ
เฮียโอนตังมาให้ปะพันเดียว
ร่วมด้วยนคอมเจ้าของกลเม็ดเด็ดพรายความฮาตัวพ่อ รับหน้าที่พลขับผู้ชำนาญการในทุกเส้นทางทั่วไทย
ไอ้แจ็คมาขับตุกๆกับกูไหมมึงขับกะกลางคืนกะกลางวันกูกะนอนรอรับส่วนแบ่งอย่างเดียว
เชื่อกูเถอะเรื่องทำทัวร์กูเรียนมาทางนี้
มึงเรียนไม่จบ
และท้ายที่สุด รัศมีแข ดาวในหมู่เดือน รับหน้าที่ Translator ล่ามผู้สื่อสารความสำราญให้กับนักท่องเที่ยวด้วยตัว เฮ้ยด้วยหัวใจเกินร้อย
นี่นี่是个杀人犯
อะไรอ่ะ
มันบอกว่ามึงอ่ะเป็นจิตรกร
ฆาตกรอีเหี้ย หน้าร้อนปีนี้นอกจากจะร้อนเป็นประวัติศาสตร์แล้ว ความฮาของเราก็มาแบบเลเวลแรงไม่แพ้กัน ถ้าคุณอยากพบประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบนี้ แบบนี้ หรือยิ่งกว่าแบบนี้ อย่าลังเล ติดต่อเราได้ที่ Facebook Thailand Only Movie เมืองไทยอะไรก็ได้ อยากเที่ยวแบบไหนจัดให้ยิ่งกว่าคำขอ เปิดทัวร์บันเทิงอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะ